เริ่มต้นกันที่เรื่องของการและสถานการณ์โควิด-19 ในพื้นที่ค่ะ โดยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ตอนนี้ก็เปิดเผยแนวโน้มโควิด-19 เพิ่มขึ้น ก็แนะให้ฉีดเข็มสุดท้ายเกิน 4 เดือนนะต้องฉีดกระตุ้นเพิ่มนะคะ เพื่อให้ปลอดภัยก่อนจะเข้าสู่ช่วงของเทศกาลปีใหม่ค่ะ นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็ได้แจ้งถึงสถานการณ์โควิด-19 ของประเทศไทยว่า สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 26 พฤศจิกายน แนวโน้มการระบาดเพิ่มขึ้น มีผู้ป่วยรายใหม่เข้ารักษาในโรงพยาบาลเนี่ย 4,914 ราย เฉลี่ยวันละ 702 รายค่ะ ผู้ป่วยปอดอักเสบ 553 ราย ใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ย 319 ราย แล้วก็เสียชีวิต 74 ราย ก็เฉลี่ยวันละ 10 ราย โดยเฉพาะในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็เป็นไปตามการคาดการณ์ค่ะว่าจะมีการระบาดเพิ่มขึ้นช่วงปลายปี เนื่องจากเป็นช่วงฤดูหนาว แล้วก็ประชาชนมีการผ่อนคลายมาตรการ แล้วก็มีการจัดกิจกรรมรวมตัวกันมากขึ้น ทั้งนี้จากการวิเคราะห์ข้อมูลผู้เสียชีวิตที่ผ่านมาก็พบว่าเป็นการติดเชื้อครั้งแรก แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ แล้วก็มีโรคประจำตัวเรื้อรัง ปัจจัยเสี่ยงสำคัญก็คือยังไม่ได้รับวัคซีน
อืม
รับวัคซีนไม่ครบหรือว่าได้รับเข็มสุดท้ายนานเกินว่า 3 เดือนค่ะ
เพราะว่าต้องบอกนะคะว่าวัคซีนโควิด-19 เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นและก็สำคัญที่จะช่วยลดการเสียชีวิตได้ ซึ่งหลังจากการฉีดวัคซีนไประยะหนึ่งแล้วนะคะภูมิคุ้มกันก็จะมีลดลง จึงต้องมีการฉีดเข็มกระตุ้นค่ะ ดังนั้นนะคะหากว่ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยขอให้แคบมาฉีด แล้วก็หากว่าไม่ได้ฉีดเข็มกระตุ้นสุดท้ายนั่นเกิน4 เดือนแล้วนะคะ ก็ขอให้มาฉีดเพิ่มได้ ซึ่งจากข้อมูลนะคะก็พบว่าการรับวัคซีนกระตุ้นเข็มที่4เนี่ยจะช่วยลดการป่วยรุนแรงและก็เสียชีวิตได้ เพื่อเร่งเสริมภูมิคุ้มกันให้ทันช่วงปลายปีที่จะมีเทศกาลช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองค่ะ
ก็เป็นการเตรียมความพร้อมของตัวเองนะคะ
อืม
แล้วก็ป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะติดเชื้อโควิด-19
ค่ะ อืม
ถึงแม้ว่าเราได้รับวัคซีนครบแล้วนะคะ
อืม
เวลาเราติดเชื้อก็จะช่วยลดความรุนแรงจากการติดเชื้อโควิด-19
ค่ะ
ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครรับเข็มสุดท้ายกระตุ้นที่ห่างไป 3 เดือนแล้วก็แนะให้ไปฉีดเข็มกระตุ้นนะคะ
ค่ะ
เพื่อจะเสริมภูมิคุ้มกันจากโควิด-19 ค่ะ